สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับครูแป้งนะคะ ครูมาลินีศรีนับทิมในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการแก้ปัญหาเบื้องต้นค่ะ ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนต้องอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะคะ ข้อที่สองนักเรียนต้องเขียนยกตัวอย่างเหตุการณ์ขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะคะ และข้อสุดท้ายมีความใฝ่เรียนรู้และก็มุ่งมั่นในการทำงานค่ะการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ นักเรียนมีในชีวิตจริงของเราเนี่ยมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องแก้ไขนะคะ การเรียนรู้ปัญหาขั้นตอนต่างๆนะคะ จะทำให้เราแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ ขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ แบ่งเป็น สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง พิจารณาและทำความเข้าใจกับปัญหาซึ่งเราเรียนไปเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ว่าปัญหาคืออะไรข้อมูลมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่สอง การวางแผนการแก้ปัญหานะคะ ก็คือวิธีแก้ปัญหาควรทำอย่างไร และก็ผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไรนะคะ ข้อที่สาม ลงมือแก้ปัญหานะคะ ก็คือแก้ปัญหาตามแนวทางที่กำหนดไว้นะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ ข้อที่สี่ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหานะคะ ก็คือตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าตรงตามความต้องการหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะในรูปนี้นะคะ พิจารณาและทำความเข้าใจกับปัญหาก่อน เด็กผู้หญิงดูข่าวในโทรทัศน์บอกว่าข่าวพยากรณ์อากาศแจ้งว่าสัปดาห์นี้จะมีพายุฝนตกหนักทั้งสัปดาห์ จะเลือกใช้อุปกรณ์กันฝนอย่างไรดีอ่ะ ขั้นต่อไปก็คือการวางแผนแก้ไขปัญหาใช่ไหมคะ ก็คือต้องสำรวจอุปกรณ์กันฝนที่ร้านค้าอ่ะมีอะไรบ้างอุปกรณ์กันฝนที่ร้านค้า มีร่ม มีหมวกร่ม หมวก ยู เอฟ โอ กันฝน มีเสื้อกันฝนนะคะ เราก็จะมาดูความสามารถในการกันฝนนะคะว่าตกเบากันได้ทั้งหมดเลยทั้งสี่อย่างนะคะ แล้วก็ตกปานกลาง มีหมวกร่มนะคะที่กันฝนไม่ได้ ตกหนัก มีหมวกร่มกับหมวก ยู เอฟ โอ นะคะที่กันฝนไม่ได้ อันสุดท้ายเลยคือตกหนักและลมแรงนะคะ จากตารางในนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเสื้อกันฝนเนี่ยกันฝนได้ตั้งแต่ตกเบาไปจนถึงตกหนักและลมแรงเลยนะคะ แต่ก็จะมีราคาที่สูงมากกว่าอันอื่นนะคะ อ่าพอเราทำความเข้าใจกับปัญหาและพิจารณาแล้ว ก็มาดูว่าเราจะใช้อะไร ถ้าเรามีเงินอยู่ สองร้อย บาท เราก็จะซื้อเสื้อกันฝนได้เลยนะคะ อ่าต่อไป เป็นการลงมือแก้ปัญหาก็คือนำไปใช้ที่โรงเรียนหรือเวลานักเรียนออกไปข้างนอกนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้ฝนจะตกนักเรียนก็ต้องนำเสื้อกันฝนออกไปด้วย แล้วเราก็ดูว่าจะแก้ปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็คือข้อต่อไปก็คือ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหาว่าสามารถกันฝนตกลมแรงได้หรือไม่นะคะ ถ้าสามารถกันได้แล้วนักเรียนไม่เป็นไข้ไม่เป็นหวัดนะคะ ก็ถือว่าการแก้ปัญหานี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะอ่ะงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหาฝนตกหนักนะคะ ว่าจะใช้อะไรในการกันฝนนะคะ เขียนลงมาในสมุดนะคะ แล้วส่งมาในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ